วัดสำคัญนะครับของเมืองน่านที่ทุกคนถ้ามาน่านแล้วบ่ดีพลาดนะครับ คือวัดภูมินทร์ จิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็ อะฮิ อะฮิ นะครับ
ฝากกดติดตามจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ตวยนะครับ ขอบคุณมากครับ